เนยเฮ็ดหยังเนี่ย
กูจะไปตลาดเดี๋ยวนี้ล่ะ เนี่ย นี่ กินกะเฮ็ด
เออ
สิซื้อแม่นสองอันพุ่น
กำลังนึ่งข้าวเด้ หุงข้าว
โอ้ย บักห่านี่มันบ่งาม อันงวดก่อนคือกัน อันแดงจึ่งขึ่งอยู่ อันนั้นน่ะ
เออ มึงสวนผักดูพี่น้องเอ๋ย
ไปเอาสวนผักเพิ่นน่ะ
เพิ่นนะ บักฮุ่งเพิ่นนะ
เอาใบออกแม่หยังนั่นน่ะ เหลืองๆ
เออ นี่บักผักแมงลัก แต่ก็คือบ่บอกข่อยสิได้เอามาใส่ก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานนี้
ไปมาแต่เช้า
เออ นี่กะ เออ นี่บักเขือพลอย เออ บักเขือเปราะนั่นน่ะนะ นี่
เอาไปแยกไป
มีลูกเดียวคนหล่อพี่น้องเอ๋ย พอกิน เออ <laughs> เราคือเอาเก็บแล้วคือบ่ <laughs> เก็บบ่ว่า ทันลง
พักเด้
ทันลง เออ อันบักคุณนะ พี่น้อง นี่ก็ต้นบักฮุ่งอีกต้นหนึ่ง ต้นใหญ่ใหญ่ แต่ลูกน้อยหน่อย <laughs> อันนี้ก็ต้นบักม่วง มันเซแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู ต้องหาหยังไม้ดามไปทางพุ้น อันนี้ก็อุ่นนะ บักถั่วพี่น้อง ต้นบักม่วงอีกต้นหนึ่ง ปลูกถี่ๆ ดอก ต้นอยู่นี่บักม่วงก็ได้ ขึ้นนะ นี่เพิ่นมักหลาย นี่ก็บักพริกพี่น้องเอ๋ย เกิดเองอันเนี้ย เฮ้ย เกิดเองนะ อุดมสมบูรณ์คัก บัดอันที่ปลูกเองก็ตายเบิด <laughs> อันนี้อันที่ปลูกเองก็ได้ อยู่หั่น มีจักหน่วยบ่ล่ะนะ บ่มีซ้ำ มีแต่ดอก เอ้ย พี่น้องดู งามบ่พี่น้องเอ๋ย นี่ก็ต้นกล้วย นี่ก็ต้นข่า พี่น้อง อันนี้ก็ต้นอิหยังเขาเรียกว่าหยังนะ ต้นอะไรวะ ต้นผักโขม เออ นี่ผักโขมพี่น้องเอ๋ย บ่กิน แม่ผาบ่กินเลย นี่ก็ต้นบักม่วงอีกต้นหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเล็มให้เป็นพุ่มอยู่ ตัดยอด ตัดยอดออกให้มันเป็นพุ่ม นี่ก็ต้นกล้วย เออ ต้นดอกไม้ไหว ไปทาไว้หัวบอนพี่น้อง นี่ นั่นละ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกฟากหนึ่ง อยู่ข้างหน้าก่อน เบิ่งข้างหน้า พุ้นนะ ห้องครัวแม่ผา <laughs> ห้องครัวแม่ผาลาวมักจั่งซี้ล่ะ <laughs> เงือดหลาย
ส่วนนี้
เออ อีหยัง
เอาส่วนนี้
พุ้นน่ะ ต้นบักกะเพราพี่น้องเอ้ย งามบ่พี่น้อง มึงดู
สิเฮ็ดกินก็ยังไง
พุ้นน่ะ ต้นบักม่วงอยู่นี่อีกต้นหนึ่งพุ้นเด้เนี่ย มึงลองปลูกต้นกล้วยดู ถี่คักถี่แน่ <laughs> นี่ก็ต้นบักม่วงเกิดเองพี่น้อง เอ้ย นี่ก็ต้น เดี๋ยวสิมานั่น สิมาเล็มออกอยู่พี่น้องเอ้ย เล็มพวกดอกออกให้เบิด ให้มันเป็นพุ่มใหญ่ๆ อีก นี่ พุ้นน่ะ ต้นบักอือนี่ก็ไปทั่วหมดพี่น้องเอ้ย แล้วบ่เอาหน่วยแล้ว เราว่าเอาแต่ยอดมัน <laughs> มากิน หน่วยบ่สนใจ เอาแต่ยอดมันพี่น้อง เราว่าก็ได้ ขึ้น นั่นล่ะ นี่เฮามาเบิ่งต้นดอกไม้เฮาพี่น้อง มีผาลาวปลูกจั่งซี้ล่ะ นี่ ต้นดอกไม้ ลิ้นมังกร แล้วก็ปลูกขายอยู่ละ นี่ ต้นนี้หลายหลายงามงาม พุ้นน่ะ เขาปลูกอะ นี่ก็ต้นดอกไม้ เดี๋ยวสิมาจัดแจงอยู่ดอก พุ้น ต้นใบมะกรูด ต้นบักนาวเนี่ย ใบมะกรูดพี่น้องเอ๋ย ดีอยู่ เดี๋ยวค่อยมานั่นไปทีหลัง นี่ก็ดอกไม้ นี่ก็แมง ต้นผักอีตู่พี่น้อง <laughs> ปลูกไปทั่ว ดอกไม้อยู่หั่น สิมีแมงบ้งอยู่พี่น้องเอ๋ย มันเห็นบ่ เป็นฮูตรงลงตะลิงอยู่หั่นน่ะ มันเคยมีแมงบ้งอยู่นี่พี่น้อง ตั้งหลาย ตอนนี้จัดการเรียบร้อยแล้ว เหลือน้อยหนึ่ง นี่ก็ต้นบักม่วงพี่น้องเอ๋ย ต้นเตี้ยมั้งมึงทรงเนี่ย นี่ก็ต้นดอกไม้ข่อยซื้อมาแต่พู้น ตั้งแต่ปีที่แล้ว ต้นน้อยประมาณ 30 เซนติเมตรครับพี่น้องเอ๋ย พอผ่านไปปีหนึ่งเป็นพุ่มใหญ่จังซี่แหม งามบ่ มีผาลาวดูแลดีเพิ่นเด้ พวกนี้มันเป็นเหลืองๆ หน่อยนึง เพราะว่ามันถืกแดดเด้พี่น้องเอ๋ย หม่องอยู่ใต้ต้นบักม่วงเสีย มันดูดี พู้นน่ะ งามคักพี่น้อง อันนี้ต้น อันนี้แม่นเขาเรียกว่าหยังอะ บักเก นี่ เห็นบ่เนี่ย บักแข้งติ มันว่าน่ะ บักใหญ่ต้นก็ได้ งามงาม อันนี้ต้นบักนาวพี่น้องเอ๋ย ต้นบักนาว นี่พี่น้องเอ๋ย นี่ <coughs> บักม่วงพี่น้อง ได้ นี่ก็ต้นนั่นคือกันพี่น้องเอ้ย ข้อยคนปลูกเนี่ย อันนี้แมงบงมันเจาะพี่น้อง <laughs> นี่งามหลาย เบิ่งดู เริ่มใหญ่ขึ้นละ โอ้ย เสียดายหลายนี่ ใบนี่งาม แต่ถืกแมงบงเจาะพี่น้อง พู้นนะ นี่ก็คือกันพี่น้องเอ้ย ซื้อมาปีที่แล้ว อายุประมาณปีครึ่งนี่แหละ เป็นพุ่มใหญ่เลย อยู่หั่นก็มีแมงบงหลาย ตอนนี้ตายไปละ นั่นก็ต้นอิหยังอะ นั่นล่ะ นี่งามบ่พี่น้องเอ้ย นะ ฝีมือแม่ผา ลาวปลูก คือจำได้ว่ามีสามต้น บักม่วงก็ได้ หรือสองต้นติ <laughs> นั่นล่ะพี่น้อง งามงามงาม นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ้านก็ได้ ทันได้จัดแจงหยังดอก <laughs> เดี๋ยวส่ำนี้ก่อน ทันได้ตัด ทันได้ หัวแต่มาได้สองสามมื้อพี่น้อง ทันได้จัดซ้ำ มีผาอยู่เดียวเป็นซี่ละ นี่ <laughs> มีผาเนาะ <laughs> เฮ็ดหนังเนี่ย
ใส่เขา
สิใส่เขา
เออ นี่ล่ะ ไว้จังซี่ล่ะ ค้างคืน อันที่ว่ากูไว้หม้อนี่บ่แม่น
เออ
<coughs> ขาบ่ดี
เออ ดี
ผู้ใด แม่งบ่
เออ พี่น้องเอ้ย สวนผักแม่ผา พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ อันนั้นก็ต้นกระชาย เพิ่นเด้ อีเพิ่นว่า นี่ต้นผัก อันนี้อิหยัง มะเขือหยังเนี่ย เขือเปราะหรือเขืออิหยัง
แข้ง
บักแข้ง
บักแข้ง
บักแข้ง เออ นี่บักแข้งเป็นหน่วยอยู่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย
บักแข้ง
พู้นน่ะ บักแข้งเพิ่นน่ะ เออ คักเนาะ นี่ต้น
เอาสุกไปทั้งพู้น
มันก็ต้นบักฮุ่งหน่วยออตอแอะแตะ ต้นใหญ่ก็ได้
กำลังเป็นหน่วย
เพิ่นเด้ นี่ก็ต้นบักม่วงนี่น้อย ต้นนั้นก็ ต้นนี้ก็มันโค้ง ต้องหาหยังใหม่มาดามนะ มาตัดยอดจักหน่อยให้มันเป็นพุ่มพี่น้อง เอ้ย จังไดล่ะนึงเอ้ย ฮะ จังได เฮ็ดจังได
จังได
ตุบตับบ่ <laughs> นี่ก็ห้องครัวแม่ผา นี่พี่น้องเอ้ย
ถ่าน
ถ่าน ถ่านอิหยัง
หม้อนึ่ง
หม้อนึ่ง หม้อนึ่ง
หม้อนึ่ง
นั่นเตาเพิ่นน่ะ กระทะเพิ่น โอ้ย พุ้นน่ะ กระทะเพิ่นน่ะ แม่นเฮ็ดกระทะใส่นั่นให้ข้อยกินติเนี่ย
บ่แล้ว เพิ่นเด้
นี่ก็เครื่องปรุงแล้ว
เครื่องปรุงหยัง
เออ
เครื่องปรุง
นั่น อยู่หั่นก็มีหั่นพี่น้องเอ้ย นั่นล่ะของครัวแม่ผา นั่นก็หม่องล้างจานลาว
ดีแล้วล่ะ กับบังมาล้าง เออ อีกวางลงมากับล้าง
เอ้ย คักเนาะ คันแข้วแม่ผาน้อยอยู่ผู้เดียว ห้องครัวหม่องหั่นก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังพี่น้องเอ้ย
สองห้อง
ห้องครัวห้องนั้นนะ <laughs> มีห้องครัวซื่อ ห้องไว้ตั้งโชว์แม่ผาบ่เฮ็ดซ้ำ <laughs> เออ เนาะ พี่น้องส่ำนี้ล่ะ เพิ่งดูเพิ่นนะ
มึงเอาแต่กูลงเนี่ยนะ
โอ้ พุ้นนะ <laughs> ของครัวเพิ่นนะ